ข้อที่ 24 นะครับกำหนดให้ ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน M เป็นจุดบนด้าน AD นะฮะโดยที่ AM กับ AD มีขนาดเป็นแบบนี้ แล้วก็ N เป็นจุดบนเส้นทแยงมุม AC นะฮะซึ่งมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า MN เนี่ยมาเขียนในรูปผลบวกเชิงเส้นของ AB กับเวกเตอร์ AD นะฮะโดยมีสัมประสิทธิ์ก็คือ AB เขาให้หาค่าของ A บวก B นะฮะ วาดรูปก่อน A B C D ใช่ไหมฮะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน M เป็นจุดบนด้าน AD สมมุติ M อยู่นี่ นะฮะอัตราส่วน1ต่อ5ใช่ปะแล้วก็มีเส้นทแยงมุมใช่ปะซึ่งมี N อยู่ นะฮะ อันนี้1ต่อ6ทีนี้เขาบอกว่า MN อยู่ในรูปนี้นะฮะเรามาลองดู MN ในแบบของเราซิว่า MN คืออะไร เวกเตอร์ MN ในแบบของเรานะฮะ ถ้าจะหาค่าของ MN ใช่ปะฟิสิกส์เหมือนฟิสิกส์เลยเนาะจะหา MN นะฮะก็คือเอาเวกเตอร์นี้ MA บวกกับ AN ก็ได้ MN ใช่ปะเพราะฉะนั้นก็แทนไปนะฮะมันก็คือ MA บวกกับ AN ทีนี้ MA เราไม่รู้แต่เรารู้อะไร เรารู้ AM มันสัมพันธ์กันยังไงฮะ สังเกตว่าอันหนึง AM อันหนึง MA แค่สลับหัวท้ายใช่ไหมการสลับนั้นทำได้นะฮะแต่ต้องติดลบโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นมี MA อยากจะเปลี่ยนเป็น AM ก็ได้แต่ก็เป็นลบซะก็จะกลายเป็นลบของ AM อันนี้เท่ากันนะฮะ MA กับลบ AM เท่ากัน บวกกับ AN เหมือนเดิมไปก่อนนะฮะแทนค่าไป AM เรารู้ว่าคือตัวนี้ใช่ปะ ก็คือลบเศษ1ส่วน5ของเวกเตอร์ AD นะฮะทีนี้ AN โจทย์บอกว่ามันคือ1ส่วน6 AC ก็แทนไป สังเกตว่า AD มาแล้ว ใช่ไหม AB ยังไม่มาเพราะตัวนี้มัน AC นะฮะ ก็เปลี่ยนต่อ AC คืออะไรฮะ ตอนนี้ AD สวยแล้วนะไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วนะเราเปลี่ยนแค่ AD สวยแล้วเปลี่ยนแค่ AC นะฮะ AC ก็คือ AD บวกกับ DC ใช่ป่ะ AC คือตัวนี้ นะฮะก็คือนี่ บวกนี่ ก็ชนนี่พอดีใช่ป่ะเพราะฉะนั้นก็คือเวกเตอร์ AD บวกกับ DC นะฮะ ก็ กระจายเข้าไป อันนี้ก็จะเป็น1/6 AD บวกกับ1/6 DC ใช่ไหม แต่ว่า DC มันคืออะไรฮะ DC ก็คือ AB ใช่ไหมเส้นเดียวกันเลย เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เปลี่ยนต่อ นะฮะ ก็เป็น DC เปลี่ยนเป็น AB เอาล่ะจัดให้เหมือนโจทย์นิดนึงซิก็จะกลายเป็น1/6 AB นะฮะแล้วก็ลบ1/5บวกกับ1/6ก็คือลบ1/30นะฮะ AD เพราะฉะนั้นนะฮะ A คือสิ่งที่อยู่หน้า AB เพราะฉะนั้นหน้า AB คือ1/6 B คือส่วนที่อยู่หน้า AD หน้า AD ก็คือลบ1/30โจทย์อยาก ให้เอา A กับ B มาบวกกันเพราะฉะนั้น A บวก B ก็คืออะไรฮะ1/6ลบ1/30ใช่ปะ คิดเลขออกมานะฮะ ก็จะได้2/15ก็ตอบตัวเลือก ที่1นะฮะ